เอาเลยครับสวัสดีน้องทุกคนกันด้วยนะครับผมพี่อยู่ในเกม All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้พี่ก็ไม่ได้มาทำอะไรแต่ว่า วันนี้พี่จะมาแนะนำตัวละคร ใน Star Pass นะผม5ตัวละครนะผมที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับพี่นะผมนะโอเคงั้น เพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะไปแนะนำตัวละครที่ดีที่สุดใน Star Pass กันเลยนะครับผมนะเอาเลยครับมาดูที่ตัวแรกเลยดีกว่าตัวแรกที่พี่ยกมาก็คือนี่ครับเอมิยะคิริสงูนะผมนะ6ดาวนะครับผมเป็นตัวจาก Star Pass tier ที่54นะครับผมนะก็ งั้นเรามาดู stat คร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่านะผมนะ stat คร่าวๆก็คือวางใช้เงิน600นะผมนะอัปเกรด7ขั้นใช้เงินทั้งหมด 23,000 ในการอัพนะครับผมแล้วก็เป็นตัวธาตุพืชด้วยนะครับสามารถไปเล่นโลก2ได้นะครับแล้วก็การตีเนี่ยจะเป็น AOE Circle นะอัพขั้นสุดท้ายนะผมนะโอเคนะแล้วก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 33,624 นะครับระยะเวลาการตีก็คือ5วินะระยะ162นะก็ถือว่าดีเลยนะตัวนี้นะ เรียกว่าเป็นน้องๆของอูริวได้เลยนะผมนะสำหรับเอมิยะคิซุนะผมนะก็เป็นตัวที่ดีเลยใน Star Pass นะผมนะ ก็ถ้าใครมีก็ไปใช้ได้เลยนะตัวนี้นะดีงามมากตัวนี้นะครับผม โอเคงั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมงั้นเรามาถึงตัวต่อไปแล้วก็คือตัวนี้เลยครับ UGO นะผมนะ UGO 6 ดาวหรือว่า5ดาวนี่แหละจำไม่ได้ละน่าจะ6ดาวมั้ง6ดาวนะผมเป็น Star Pass tier ที่86นะครับผมเราจะได้ Star Pass ตอนที่ tier 86นะตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีเลยนะผมเพราะว่าตีเป็น Full AOE นะตัวนี้แล้วก็ติดน้ำแข็งด้วยนะผมนะโอเคประมาณนี้นะที่พี่คิดว่าดีนะตัวนี้นะเพราะว่ามันตี Full AOE แล้วติดน้ำแข็งนะคือแบบเราใช้เงินน้อยด้วยนะโอ้ดีเลยตัวนี้เป็น Story Mode Meta นะผมนะโอเคงั้นเรามาดู stat คร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะก็ใช้เงินวาง500นะอัปเกรด6ขั้นใช้เงินทั้งหมด 15,000 เองนะบอกเลยว่าตัวนี้ใช้เงินโคตรน้อยโคตรถูกนะผมนะเอาไปลง story ได้สบายนะตัวนี้นะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยทุกคนนะ สามารถไปเล่นโลก2ได้นะครับ อันนี้ไม่ตีแอร์ตีพื้นนะผมนะ ส่วนการตีก็คือตอนแรกจะตีเป็น circle นะผม แล้วก็มาเป็น cone AOE แล้วก็มาเป็น full AOE ในท้ายสุดนะครับ damage จะอยู่ที่ 33,300 นะครับถ้าอัพตันนะแล้วก็ตี6วินะ full AOE นะถือว่าเร็วมากเลยนะ แล้วก็ระยะ60ก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่กว้างไม่กว้างไม่เล็กจนเกินไปนะประมาณนั้นนะ โอเคก็เป็นตัวที่ดีนะ UGO ตัวนี้นะก็ถ้าใครมีก็ เอาไปลง story ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยตัวนี้นะโอเคงั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตัวต่อไปแล้วมันก็คือ น่าจะเป็น พี่จำไม่ได้มันชื่ออะไรมันน่าจะชื่อจีนอะไรอย่างนี้แหละมาจากเรื่องเฟสนะผมนะเป็น6ดาวนะครับอยู่เป็นตัว Star Pass tier ที่76นะครับก็เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ดีอีกคล้ายๆ UGO เลยแต่ว่าตัวนี้จะไม่ติดน้ำแข็งนะครับ จะตีเป็น Full AOE เหมือนกันนะตัวนี้นะก็เป็นตัวที่แนะนำเหมือนกันนะผมนะเพราะว่าใช้เงินอัพถูกแล้วก็ ตี Full LE นะครับโอเคมาดู stat คร่าวๆเลยดีกว่านะครับผมว่า stat ของคุณเธอเนี่ยจะดีไหมนะมาดูกัน ก็ใช้เงินวางแค่500นะผมนะสามารถไปเล่น story ได้เลยนะตัวนี้เป็น story หมวด meta นะอย่าเพิ่ง ลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับใช้เงินในการอัพทั้งหมด 18,700 นะครับอัพเกรด7ขั้นตีพื้นไม่ตีแอร์นะ แล้วก็เป็นธาตุไฟด้วยทุกคนเอาไว้เล่นโลก2ได้นะครับ story โลก2นะ แล้วก็การตีก็คือเป็น ตอนแรกจะเป็น Circle LE นะครับต่อไปก็จะเป็นอัพตันปุ๊บก็จะเป็น Full LE เลยนะ แล้วก็ damage เธอเนี่ยก็คือ 47,566 นะครับถ้าอัพตันแล้วนะ 40,000 เลยนะFull LE นะครับก็ถือว่าดีดีโคตรเลยอะตัวเนี้ยแนะนำเลยนะ ลง story mode ได้เลยนะตัวนี้นะครับแนะนำเลยน่าผ่านได้สบายเลยถ้ามีตัวนี้นะแล้วก็ตีแค่6.65 วิเองนะถือว่าเร็วนะระยะ60ก็ถือว่ากลางๆนะครับคุณเธอนี่คือดีงามเลยถ้าใครมีนะคือ story คือสบายมากนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับโอเคงั้นไปดูที่ตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมก็เรามาถึงตัวต่อไปแล้วก็คือนี่ครับมาเฟียบอสหรือว่าซึนะโยชิจากรีบอร์นนั่นเองนะครับผมนะก็ธนู10ของเรานั่นเองนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างฮือฮาเยอะแยะนะแต่ว่าจะมาไม่มานะ ก่อนหน้าอัปเดตนี้ครับก็มานะครับใน Star Pass นะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น6ดาวนะผมนะต้องตอนแรกซึนะจะเป็น5ดาวนะผมมันจะอยู่ใน Star Pass น่าจะขั้นที่เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันแล้วเราก็ต้องเอา orb ซึนะ มันจะมี orb ด้วยนะผม orb ใน Star Pass นะครับ ต้องเอามารวมกันถึงจะกลายเป็น6ดาวนะซึนะ6ดาวนะครับโอเคนะก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าซึนะมันดียังไงนะตัวนี้นะก็พี่คิดว่าดีก็คือหนึ่งเลยก็คือมันติดไฟทุกคนมันติดไฟนะครับนี่ติดไฟนะ แล้วก็คือตีเร็วตีติดไฟนะครับนี่คือข้อดีของซึนะเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะโอเคงั้นเรามาดู stat คร่าวๆเลยดีกว่านะครับผมว่า มันดีไหม stat มันเป็นยังไงบ้างครับ โอเค stat เริ่มแรกก็คือวางใช้เงินวาง750นะครับ ก็ถือว่า ต้นเกมไม่ได้ตัวนี้ต้นเกมไม่ได้นะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะมาดูกันอัปเกรด10ขั้น ใช้เงินวางอยู่ที่ ใช้เงินอัปเกรดทั้งหมด 193,366 นะ ถือว่าเยอะมากเลยนะเงินอัพเนี่ยแต่ว่า ถ้าเราจะเล่น story mode หรือว่าเล่น C3 แล้วก็ อัพแค่ถึงขั้น ที่7ที่8ก็พอนะผมนะไม่ขั้นที่9ที่10ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าขั้นที่9ขั้นที่10เนี่ยสามารถเอาไปลง Infinite ได้นะครับเนี่ยมันจะติด burn เห็นไหม เนี่ยติด burn 600,000อ่ะโคตรแรงอ่ะจริงตัวเนี้ย ตึงๆเลยถ้าด้วย10อ่ะนะครับถ้าเลเวล175มาดูกันว่าเท่าไหร่ วูด damage burn 1,300,000นะทุกคนโอ้โหตัวนี้ไม่ตีแอร์นะผมนะเป็นธาตุไฟด้วยนะเล่น story โลก2ได้นะครับ แล้วก็ ระยะ6วินะตี100,000นะหลักแสนแล้วถ้า burn ก็น่าเป็นล้านเป็นล้าน <laughs> ระยะ 130 ก็คือว่าโคตรกว้างครับผม 130 อะระยะคือดีดีงามอะดีงามเลยครับผมตัวนี้นะ โอเคก็ ถ้าใครมีตัวนี้ก็เอามาใช้ได้เลยนะ ลง story ได้ spy แล้วก็ลง Infinite ก็ได้นะโหดีเลย เรียกว่าได้ทั้งคู่เลยทั้ง Infinite ทั้ง story mode เลยนะ แล้วตัวนี้ก็เป็น meta ด้วยนะผม story นะครับ โอเคมันก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซึนะโยชินะผมนะ ก็เอาไปเล่นกันได้นะตัวนี้นะ ถ้าใครมีนะครับ โอเค งั้นเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเรามาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะผมก็คือนี่เลยครับเกะโทนะผมนะจากจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับผม ก็เป็นตัวที่ Star Pass ขั้นที่ 100นะผมเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะ เป็นตัวดีเลยเพราะว่าตัวนี้ตีแอร์ทุกคนตีแอร์นะครับ ตัวนี้ตีแอร์นะครับ แล้วก็ damage นี่คือไม่ใช่เล่นๆนะบอกก่อนว่าแรงมากๆนะครับ โอเค งั้นเรามาดู stat คร่าวๆของเกตโทกันเลยว่ามันดียังไงนะ วางเริ่มต้นก็คือ 800 นะใช้เงิน 800 ในการวางนะครับ อัปเกรด 9 ขั้น ใช้เงินทั้งหมด1,500,000นะผมนะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตีแอร์ด้วยทุกคนตีแอร์นะครับ ตอนแรกจะตีพื้นแต่อัพไปเรื่อยๆจะตีแอร์นะครับ แล้วก็ตีแบบ Circle AOE นะผมก็คือเป็นวงกลมนะ แล้วก็ damage ที่ได้ก็จะเป็น 1,773,800 นะครับ ถือค่อนข้างว่าเยอะเยอะเลยแหละ เยอะเลยนะครับ แล้วก็ตีระยะ เอ้ยตี6 วิโจมตี1ทีนะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 143 ก็ถือว่ากว้างโคตรๆ143 อ่ะนะครับ กว้างมากเลยนะครับ ระยะนี้ไกลจัดๆนะครับ ส่วนการเล่น Story Mode ก็แนะนำไหมก็ได้อยู่นะแต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับ Story Mode นะ ถ้าเป็น Infinite น่าจะแนะนำมากกว่าสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น meta นะ unit นะครับ ซึ่งได้ meta เป็น meta Infinite นะมากกว่านะ ตัวนี้นะสำหรับเกตโทนะผม Story ก็ลงได้แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ โอเคนะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือวง Circle มันจะเล็กหน่อยนะครับ แค่นั้นแหละนะ นอกนั้นดีดีงามเลยนะสำหรับเกตโทนะตีแอร์ได้ด้วย ดีเลย ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็ดีแล้วตัวนี้นะ ถ้าได้ไปนะครับ เป็นตัว Star Pass tier 100 นะ โอเคนะ ก็ tier สุดท้ายเลยนะผมนะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับการแนะนำ5ตัวละครที่ดีที่สุดใน Star Pass นะผมนะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะผมนะ โอเคไหมถ้าน้องคิดว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดียังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะผมนะว่า เฮ้ยพี่ตัวนี้มันดีอ่ะ ตัวนี้มันดีกว่าตัวนี้นะ อะไรงี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ พี่จะอ่านนะ โอเคไหม ก็ก่อนที่จะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนายตามอนด้วยนะครับผมนะ ช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับ โอเคไปละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันไลฟ์คลิปหน้านะผมนะ บ๊ายบายครับ